ข้อต่อไปคำสุภาพค่ะ
โอ้โหดีเลยครับไอ้พวกนี้ชอบพูดคำหยาบครับเอาคำสุภาพนี่แหละมันควรจะเรียนรู้กัน
ก็คือเป็นเธอเลยนะคนแรกเลยนะ
อ๋อให้ผมเลยเหรอครับโอ้ได้อยู่แล้ว
ใช่ กิน
รับประทาน
ปวดหัวโอนิน
ปวดศีรษะค่ะ
นายนิกกี้หมู
ทุกคน
เก่งมากนายนิกกี้กัด
คะ
คำสุภาพของคำว่าหมาล่ะ
สุนัขค่ะ
และถ้าไม่สุภาพล่ะ
หมาค่ะ
เลิศ นายเติ้ล
ครับ
คำหยาบของคำว่าสุนัขคืออะไรตอบมา
ผมพูดได้เหรอครับ
พูดมาเลยเพื่อนเขาตอบทั้งห้องแล้วเนี่ย
สุนัขไงสัตว์
เธอพูดได้สัตว์กับครูเหรอ
ไม่ใช่ครับก็ครูถามว่าคำคำหยาบคำไม่สุภาพผมก็เลยบอกพูด
แล้ว ถ้าเป็นตะกรวดล่ะ
เฮีย
เธอสิเฮีย
เฮ้ยเอ้าเอาแล้วใจใจเย็นค่ะ
ก็เธอมาด่าครูก่อนทำไมล่ะ
เอ้าแล้วทำไมอ่ะเพชรศรี
นายเติ้ลเธอซ้ำฉันเลยเธอซ้ำฉันเลย เธอซ้ำฉันเลย